สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มขุดเจอเงินทองของโบราณในที่ดินวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในรัฐตะลังคานาประเทศอินเดียได้มีการขุดค้นพบสมบัติล้ำค่าที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในหม้อทองแดงซึ่งถูกกลบอยู่ในที่ดินที่กำลังจะทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรซึ่งสมบัติเหล่านี้ถูกพบและขุดขึ้นโดยนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่กระจายออกไปผู้คนมากมายก็เริ่มเดินทางเข้ามายังพื้นที่ดังกล่าวและมีการเผยแพร่ภาพของนายนาซิมฮาเจ้าของที่ดินที่แสดงอาการประหลาดดูตื่นเต้นและหัวเราะอย่างบ้าคลั่งหลังจากที่ขุดค้นพบสมบัติอันล้ำค่าในที่ดินของตนส่วนชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พยายามทำให้เขาสงบลงหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของเขตก็เข้ามายังพื้นที่ดังกล่าวและยึดสมบัติที่ถูกพบก่อนจะทำการขุดเพิ่มเติมด้วยหวังจะเจอสมบัติชิ้นอื่นเพิ่มหลังจากที่เราได้รับแจ้งการค้นพบเราก็เรียกคืนของมีค่าเหล่านั้นเพื่อที่จะส่งไปยังคอลเลกเทอเรตนอกจากนี้ยังมีการให้คำแนะนำแก่เจ้าของที่ดินเพื่อห้ามไม่ให้เกิดการขุดใดๆในสถานที่ดังกล่าวจนกว่าจะมีคำสั่งเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่เขตกล่าวด้านเจ้าหน้าที่การสำรวจทางโบราณคดีของรัฐบาลกลางของอินเดียได้เดินทางไปยังที่ดินที่มีการค้นพบพร้อมกับชี้แจงว่าสมบัติทั้งหมดจะตกเป็นทรัพย์สินของประเทศส่วนชาวบ้านและสมาชิกสภาท้องถิ่นได้เรียกร้องให้สร้างวัดขึ้นบนพื้นที่ดังกล่าวในอดีตมีการพูดถึงการมีอยู่ของวัดที่นี่ซึ่งหลายคนไม่เชื่อแต่เมื่อขุดเจอหม้อดังกล่าวก็ทำให้แน่ใจมากยิ่งขึ้นสมาชิกสภาท้องถิ่นกล่าวและจะยื่นอุทธรณ์เรื่องการสร้างวิหารในบริเวณนั้นและชาวบ้านบางส่วนยังเชื่อว่าเครื่องประดับเหล่านี้น่าจะถูกมอบให้กับเทพธิดาเมื่ออดีตที่ผ่านมาทำให้เริ่มมีการสวดมนต์จุดธูปและถวายดอกไม้ที่บริเวณดังกล่าวเบื้องต้นทรัพย์สินที่ขุดค้นพบภาชนะที่ใส่เป็นหม้อทองแดงมีทองคำประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดแปด กรัมเครื่องประดับเงิน หนึ่งจุดเจ็ดสอง กิโลกรัมทับทิมน้ำหนัก หกจุดห้า กรัมโดยแบ่งเป็นตุ้มหูทองคำประมาณ สิบสอง ชิ้นทองคำ ห้าสิบเอ็ด เม็ดและสร้อยคอทองคำ สิบเอ็ด เส้นและสิ่งของมีค่าอื่นๆทั้งนี้ที่มาของเครื่องประดับและอายุของสมบัติเหล่านั้นยังไม่ทราบแน่ชัดอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เขตได้แจ้งว่าหากทรัพย์สินดังกล่าวมีอายุเกินหนึ่งร้อยปีทรัพย์สินเหล่านั้นจะตกเป็นของประเทศเจ้าหน้าที่เขตกล่าวเพราะตามพระราชบัญญัติขุมทรัพย์ของอินเดียพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด หากใครอ้างว่าเป็นเจ้าของทรัพย์สินสิ่งนั้นควรได้รับการพิสูจน์โดยบุคคลนั้นแต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครอ้างสิทธิความเป็นเจ้าของของทรัพย์สินดังกล่าวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ